สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทาคุมิ ชาแนล วันนี้ วันนี้มาบ้านใครเอ่ย สวยไหมคะ ดอกไม้
มะพร้าวแก้ว
วันนี้ วันนี้มาบ้าน
คนสวย
มาบ้าน มาบ้านน้าสาวค่ะ วันนี้มารับประทานข้าว
คำหนึ่งมาจาก
นี่ มากินข้าวกันที่บ้านคุณน้าค่ะ วันนี้มีอะไรเอ่ย เอายายบอกสิมีอะไรคะ
วันนี้มีลาบเป็ด
ลาบเป็ด แล้วอะไรอีกคะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
มีผัก ก๋วยเตี๋ยวหมูใช่ไหม
อ๋อต้มยำ
โอเค
อืม ข้าวนึ่ง
นี่ค่ะ นี่มีเพื่อนๆของคุณนายด้วยนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่ มาสังสรรค์กันค่ะ <laughs> ใครโทรมา สามีโทรมาทำไมตอนนี้ อย่าเพิ่งโทรมานะจ๊ะ
ไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ย
ไม่รู้เรื่อง
อ้าว โชว์ผักคาวตองหน่อย
เนี่ยปลูกเองในแดนญี่ปุ่น
อืม
เออสวยไหมคะนี่ผักแพรวกับ
เนี่ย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 
อันนี้
ผัก
อ่า
ถั่วแปบ
แพรวกับเนี่ย
เหม็นแต่อร่อย
ผักแพรวกับอะไรนะ
เองนะเนี่ย
ผักแพรวกับอะไรนะ
สะระแหน่
สาระแหน่ค่ะ
ภาษาเหนือเขาเอิ้นว่าไอ้หยังก่อน
เอ่อ
หอมด้วน
หอม
หอมด่วน
บะใจ
เออ
หอมด้วนภาคไฟ
หอมผักไผ่
อันนี้ปลูกเองนะเนี่ยเห็นบ่
ผักไผ่หอมด่วน ผักไผ่หอมด่วนหวาน
ปลูกเอง
ปลูกเอง อันนี้ เอาไอไอเอาเอาข้าวตองมาหน่อยผักข้าวตอง
นั่นไง
ผักตอง
เมื่อกี้
ข้าวตองนี่ขึ้นตามธรรมชาติ
นี่ ขึ้นตามธรรมชาติค่ะ
ธรรมศาสตร์ น้องโต๊ะไปไหนล่ะ
ที่ญี่ปุ่นเขาไม่กินกันนะคะ
อยู่ในขยะเลย
เออ
แต่เรากินค่ะ ผักข้าวตอง อ้าวยาย นี่ไงคุณน้าคนสวยของเรา
ญี่ปุ่นไม่ให้ค่า
ผักกระ
นี่ไง
ญี่ปุ่นไม่ให้ค่า
ตองอร่อย
ผักข้าวตอง
นั่นน่ะ
เจ้า
ก็สวยนะคะ
ขึ้นเองตามธรรมชาติ
นี่ ผักข้าวตองนี่กินกับลาบเหมาะขนาดเลยจะบอกฮือ
อืม งามอย่างคนถือ
นั่นแน่ เห็นไหม คนถือของงามนะหันก่ออุ้ยเป็ดตะลำ
กินได้ เนี่ยถามอาม่าซิกินข้าวตองกับลาบเป็ดอร่อยไหม
อุ้ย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 
อืม
ข้าวตอง
ลาบเป็ดกับน้ำญี่ปุ่น
ลำแต่แต่
ไหน ข้าวตองกินข้าวตองกับลาบเป็นอะไรก็เจ้า
ลำเจ้า
กินกับน้ำกินกับน้ำญี่ปุ่น
เอ้ย
อืม
กินกับน้ำแก๊กฮวย
น้ำญี่ปุ่นเนี่ยน้ำญี่ปุ่น
น้ำเก๊กฮวย
<laughs> น้ำเก๊กฮวยอ้าวยาย เก๊กฮวยอร่อยไหมคะน้ำเก๊กฮวยอ่ะ
น้ำเก๊กฮวยอร่อยเจ้า
เอ๊ะ
ซัปโปโรต้องเข้าแล้วนะซัปโปโรเนี่ย
โอ้เป็นเอจิ
ฝั่งเขาอู้กัน
<laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ อันนี้คุณน้านะคะ
เขาก็ดูของจริงที่จะปลูกเองอ่ะผัก
ไหนผักเหรอ
อืม
มีอยู่
เออของยายอยู่
ของยายเหรอ
โอ้ยมันไม่สวยไม่ต้องไปเปิดหรอก
ของอา
อืม ไม่เป็นไรเนาะ
อ้าวเหรอ
อืม
จะสามนาทีแล้ว โอเคค่ะ ฝากทาคุมิ ชาแนลด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์
โอ้ยปิด
กดติดตามด้วยนะคะสวัสดี
บ๊าย
ปิดด้วย
ค่
บายค่ะ
นางเอกสวยๆ
ะ บ๊ายบาย